ในการทำงานหรือการทำธุรกิจ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า การทำงานให้สำเร็จตามจุดเป้าหมาย และผลประกอบการของธุรกิจที่มากขึ้น เป็นสิ่งที่ทุกคนตามหา แต่การที่จะไปถึงจุดๆนั้นได้ หลายๆคนก็อาจจะต้องการเพื่อนร่วมงานที่ดี คู่คิดธุรกิจที่ดี การเจรจาที่ดี รวมไปถึงการถูกสนับสนุนอุปถัมภ์ให้ธุรกิจหรือการงานที่เราทำอยู่นั้นผ่านลุล่วงไปยังจุดหมาย แต่การที่จะได้มาซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะมีหลายวิธี แต่ถ้าจากตามศาสตร์จีนโบราณแล้วก็ เราจะใช้วิธีการเสริมตำแหน่งถ่อฮวย เพื่อช่วยให้เราได้รับเรื่องที่ต้องการนี้มาได้อย่างรวดเร็ว คุณอาจจะสงสัยว่าถ่อฮวยคืออะไร ตามหลักวิชาฮวงจุ้ยนั้น คนจีนเชื่อว่าถ่อฮวย คือตำแหน่งที่จะช่วยเสริมเสน่ห์ หรือเป็นตำแหน่งด้านความรัก ความเมตตา ที่จะทำให้ผู้อื่นนิยมชมชอบ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็จะมีตำแหน่งถ่อฮวยไม่เหมือนกัน โดยจะขึ้นอยู่กับปีนักษัตริย์ของแต่ละคน ซึ่งเมื่อเราสามารถกำหนดหรือรู้ตำแหน่งถ่อฮวยของตัวเองได้แล้ว ก็จะนำสิ่งของที่เป็นมงคล หรือมีพลังช่วยเสริมชะตาราศี ไปวางไว้ในตำแหน่งนั้น ก็จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้ผู้อื่นรักใคร่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และด้วยสาเหตุนี้เอง อาจารย์แขกมันตระสยาม จึงได้จัดพิธีจุดตะเกียงถ่อฮวยเสริมดวงชะตา เพื่อเป็นการเสริมเสน่ห์เมตตา บารมี คู่คิด ความรักใคร่ การได้รับอุปถัมภ์ ไม่ว่าจะเป็นจากในเรื่องความรัก หรือจากเรื่องการงาน ตะเกียงดวงนี้ก็จะครอบคลุมทั้งหมด ซึ่งพิธีการจุดตะเกียงถ่อฮวยในครั้งนี้ จะถูกจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม การจุดตะเกียงถ่อฮวย ทุกคนจะได้รับหูกระดาษสำหรับเผา หูผ้าตามปีเกิด สำหรับผู้ที่จุดสองตะเกียง จะได้รับหูกระดาษสำหรับเผา และหูผ้าตามปีเกิด จำนวนอย่างละหนึ่งผืน ผู้ที่จุดห้าตะเกียงจะได้รับหูกระดาษสำหรับเผาหนึ่งผืน และหูตามปีเกิดสี่ผืน ซึ่งจะครอบคลุมทุกปีเกิด ผู้ที่จุดยี่สิบห้าตะเกียง จะได้รับหูกระดาษสำหรับเผาหนึ่งผืน หูตามปีเกิดสี่ผืน ซึ่งครอบคลุมทุกปีเกิด และหูผืนใหญ่จำนวนหนึ่งผืน ซึ่งทั้งหมดนี้จะบูชาในราคาตะเกียงละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเพื่อนร่วมงานไม่ดี ความรักไม่รุ่ง ไม่ได้รับความเมตตาการอุปถัมภ์จากหัวหน้าหรือจากเจ้านาย หรือในการทำธุรกิจ ขาดคู่คิดที่ดี ขาดการเจรจาที่ประสบความสำเร็จ การติดต่อธุรกิจที่ราบรื่น ปิดยอดกับลูกค้าไม่สำเร็จ หรือแม้แต่ในเรื่องของความรักที่ไม่เป็นอย่างหวัง การจุดตะเกียงถ่อฮวยในครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นและส่งเสริมเรื่องที่กล่าวมานี้ได้ทั้งหมด หากคุณสนใจและกำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วก็รีบติดต่อเพจมันตระสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขา เพื่อทำการเสริมดวงชะตาและวางตำแหน่งถ่อฮวยในชีวิตคุณ รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ